สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอธิติยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับรายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนในวันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงตัวอย่างคำสั่งศาลปกครองสูงสุดกันนะคะ โดยในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากคุณวาสนานิลเพชรค่ะพนักงานคดีปกครองชำนาญการที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณไอซ์นะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ อย่างที่คุณไอซ์บอกไปนะคะว่าวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับตัวอย่างของคำสั่งนะคะ วันนี้จะไม่ใช่เป็นคำพิพากษา แต่เราจะมาพูดถึงคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดนะคะ ตัวอย่างแรกของคำสั่งศาลปกครองสูงสุดนะคะ จะเป็นคำสั่งที่คอควายบอใบไม้ แปดสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เรื่องนี้จะเป็นกรณีเกี่ยวกับเรื่อง วินัยนะคะ เป็นการฟ้องขอให้มีการเพิกถอนคำสั่งเรื่องลงโทษไล่ข้าราชการตำรวจออกจากราชการนะคะ ข้อเท็จจริงในคดีนี้นะคะ มีว่าผู้ฟ้องคดีนะคะ ฟ้องว่าตัวเองนะคะ ได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากการที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่สี่นะคะ ซึ่งก็คือผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง ได้มีคำสั่งลงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และมีคำสั่งลงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการ อันมีมูลเหตุมาจากการที่ผู้ฟ้องคดีถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้กระทำความผิดอาญาในจำนวนสองคดี ซึ่งคดีแรกศาลมีคำพิพากษายกฟ้องโจทก์ ส่วนคดีที่สองศาลพิพากษาให้ผู้ฟ้องคดีเป็นผู้บริสุทธิ์ ดังนั้นการลงโทษทางวินัยผู้ฟ้องคดีจึงเป็นการลงโทษทางวินัยที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ต่อมาเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้ฟ้องคดีได้มีการยื่นคำขอกลับเข้ารับราชการตำรวจ ปรากฏว่าผู้ถูกฟ้องคดีที่สี่มีคำสั่งลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้ผู้ฟ้องคดีกลับเข้ารับราชการในตำแหน่ง ชั้นยศอัตราเงินเดือนและสถานที่ปฏิบัติราชการเดิมได้ แสดงให้เห็นว่าผู้ฟ้องคดีมิได้เป็นผู้ที่ขาดคุณสมบัติที่จะกลับเข้ามารับราชการ แต่ต่อมาผู้ถูกฟ้องคดีที่สาม ซึ่งก็คือผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน กลับมีคำสั่งไม่ให้ผู้ฟ้องคดีกลับเข้ารับราชการตำรวจ ตามหนังสือลงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเห็นว่าเป็นผู้ขอกลับเข้ารับราชการตำรวจที่ขาดคุณสมบัติตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง ผู้ฟ้องคดีจึงนำคดีมาฟ้องขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งเพิกถอนคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่สามตามหนังสือดังกล่าวและคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของผู้ถูกฟ้องคดีที่สอง คือคณะอนุกรรมการกตร.เกี่ยวกับการอุทธรณ์ และคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่สี่ลงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และคำสั่งลงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการและให้มีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีกลับเข้ารับราชการตำรวจโดยได้รับเงินเดือนและก็อัตราเงินประจำตำแหน่ง เหตุพิเศษเช่นเดิม กรณีนี้ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าคดีนี้เป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการออกกฎคำสั่งหรือการกระทำอื่นใด อันอยู่ในอำนาจของศาลปกครองที่จะพิจารณาพิพากษาหรือมีคำสั่งได้ทั้งนี้ตามนัยยะมาตรา เก้า วรรคหนึ่ง อนุหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ดังนั้นเมื่อคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่สามและผู้ถูกฟ้องคดีที่สี่รวมถึงมติของผู้ถูกฟ้องคดีที่สองดังกล่าวมีผลทำให้ผู้ฟ้องคดีพ้นจากการเป็นข้าราชการตำรวจและไม่ได้รับการบรรจุกลับเข้ารับราชการผู้ฟ้องคดีจึงเป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนเสียหายหรืออาจจะเดือดร้อนหรือเสียหายโดยมิอาจหลีกเลี่ยงได้อันเนื่องมาจากการกระทำของผู้ถูกฟ้องคดีดังกล่าว และคำขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งเพิกถอนคำสั่งหรือมติพิพาทศาลมีอำนาจกำหนดคำบังคับให้ได้ตามมาตรา เจ็ดสิบสอง ผู้ฟ้องคดีจึงเป็นผู้มีสิทธิฟ้องคดีนี้ต่อศาลปกครองตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติเดียวกันนะคะ ซึ่งกรณีที่ขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่สี่ที่ลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการและมติของผู้ถูกฟ้องคดีที่สองที่ไม่รับพิจารณาอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีนั้น แม้ข้อเท็จจริงจะรับฟังตามคำฟ้องได้ว่าผู้ถูกฟ้องคดีที่สองไม่รับพิจารณาอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีเนื่องจากเป็นการยื่นอุทธรณ์เกินกำหนดระยะเวลาก็ตาม แต่ผู้ฟ้องคดีไม่เห็นด้วยกับมติดังกล่าวจึงนำคดีมาฟ้องขอให้เพิกถอนมติของผู้ถูกฟ้องคดีที่สองที่ไม่รับพิจารณาอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดี โดยที่มติของผู้ถูกฟ้องคดีที่สองดังกล่าวเป็นการกระทำในรูปของคณะกรรมการที่ไม่มีกฎหมายกำหนดขั้นตอนหรือวิธีการสำหรับการแก้ไขความเดือดร้อนหรือเสียหายในเรื่องนี้เอาไว้ ผู้ฟ้องคดีจึงสามารถที่จะนำเรื่องดังกล่าวมาฟ้องต่อศาลปกครองได้ทันที เมื่อปรากฏว่าผู้ฟ้องคดีได้รับแจ้งผลการพิจารณาอุทธรณ์ของผู้ถูกฟ้องคดีที่สองเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดังนั้นการที่ผู้ฟ้องคดีนำคดีมาฟ้องต่อศาลเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงเป็นการยื่นฟ้องภายใน เก้าสิบ วันนับแต่วันที่รู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดีตามมาตรา สี่สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง ส่วนผู้ฟ้องคดีจะยื่นอุทธรณ์เมื่อพ้น กำหนดระยะเวลาตามมติของผู้ถูกฟ้องคดีที่สองหรือไม่ เป็นเรื่องที่ศาลชั้นต้นจะต้องพิจารณาวินิจฉัยในเนื้อหาแห่งคดีว่าผู้ถูกฟ้องคดีที่สองไม่รับคำอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีไว้พิจารณานั้นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ อันเป็นเงื่อนไขการฟ้องคดีที่ศาลปกครองชั้นต้นจะต้องพิจารณาต่อไปว่าผู้ฟ้องคดีได้ดำเนินการตามขั้นตอนและวิธีการสำหรับการแก้ไขความเดือดร้อนหรือเสียหายตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองแล้วหรือไม่ในส่วนที่ขอให้เพิกถอนคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่สี่ ที่ลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการ ซึ่งหากศาลพิจารณาแล้วเห็นว่ามติของผู้ถูกฟ้องคดีที่สองที่ไม่รับพิจารณาอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดี ชอบด้วยกฎหมายแล้วก็ไม่จำต้องพิจารณาในส่วนที่ขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่สี่อีกต่อไป แต่หากศาลเห็นว่ามติของผู้ถูกฟ้องคดีที่สองไม่ชอบด้วยกฎหมายศาลก็ชอบที่จะต้องพิจารณาในส่วนที่ขอให้เพิกถอนคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่สี่ดังกล่าวด้วยดังนั้นคำฟ้องของผู้ฟ้องคดีในส่วนที่ขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่สี่ที่ลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการและมติของผู้ถูกฟ้องคดีที่สองที่ไม่รับพิจารณาอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดี จึงเป็นคำฟ้องที่ศาลรับไว้เพื่อดำเนินกระบวนพิจารณาต่อไปได้การที่ศาลปกครองชั้นต้นไม่รับคำฟ้องในส่วนนี้ไว้พิจารณาศาลปกครองสูงสุดไม่เห็นพ้องด้วย ส่วนกรณีที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่สามมีคำสั่งลงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่บรรจุผู้ฟ้องคดีกลับเข้ารับราชการนั้นเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ที่มีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของผู้ฟ้องคดีอันเป็นคำสั่งทางปกครองตามมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จึงเป็นกรณีที่มีกฎหมายกำหนดขั้นตอนและวิธีการสำหรับการที่แก้ไขความเดือดร้อนหรือเสียหายที่ผู้ฟ้องคดีได้รับจากคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่สามที่เป็นเหตุแห่งการฟ้องคดีไว้โดยเฉพาะทางผู้ฟ้องคดีจึงต้องดำเนินตามขั้นตอนและวิธีการดังกล่าวก่อนนำคดีมาฟ้องตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองโดยการยื่นอุทธรณ์ต่อผู้ถูกฟ้องคดีที่สามในฐานะเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งทางปกครองตามนัยยะมาตรา สี่สิบสี่ วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่าหลังจากที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่สามได้มีคำสั่ง ไม่บรรจุผู้ฟ้องคดีกลับเข้ารับราชการแล้วผู้ฟ้องคดีได้มีหนังสือลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวต่อผู้ถูกฟ้องคดีที่สองโดยไม่ได้ยื่นต่อผู้ถูกฟ้องคดีที่สามซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งทางปกครอง ประกอบกับผู้ถูกฟ้องคดีที่สองก็ไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวแทนผู้ถูกฟ้องคดีที่สามหรือผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งแต่อย่างใดกรณีจึงถือไม่ได้ว่าผู้ฟ้องคดีได้มีการดำเนินตามขั้นตอนหรือวิธีการสำหรับการแก้ไขความเดือดร้อนหรือเสียหายตามที่กฎหมายกำหนดแล้วผู้ฟ้องคดีจึงไม่อาจนำคำฟ้องในส่วนนี้มาฟ้องต่อศาลปกครองได้การที่ศาลปกครองชั้นต้นไม่รับคำฟ้องในกรณีนี้ไว้พิจารณาศาลปกครองสูงสุดเห็นพ้องด้วยในผลที่ศาลปกครองชั้นต้นมีคำสั่งไม่รับคำฟ้องนี้ไว้พิจารณาและให้จำหน่ายคดีออกจากสารบบความนั้น ศาลปกครองสูงสุดเห็นพ้องด้วยบางส่วนจึงมีคำสั่งกลับเป็นให้ศาลปกครองชั้นต้นดำเนินกระบวนพิจารณาในส่วนที่ผู้ฟ้องคดีขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่สี่ที่ลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการและเพิกถอนมติของผู้ถูกฟ้องคดีที่สองที่ไม่รับพิจารณาอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีตามเงื่อนไขการฟ้องคดี และหากคำฟ้องดังกล่าวเป็นไปตามเงื่อนไขการฟ้องคดีก็ให้รับคำฟ้องในส่วนนี้ไว้พิจารณาพิพากษาคดีต่อไป ตัวอย่างต่อมานะคะเป็นคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่คอควายสอเสือสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสามเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างล่วงล้ำลำน้ำนะคะโดยมีการฟ้องขอให้เพิกถอนคำสั่งให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่มีการล่วงล้ำลำน้ำและเพิกถอนคำสั่งที่ไม่รับอุทธรณ์นะคะ ข้อเท็จจริงในคดีนี้มีว่าผู้ฟ้องคดีเป็นเจ้าของสิ่งปลูกสร้างประเภทอาคารโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทเป็นไม้กึ่งคอนกรีตเสริมเหล็ก และบ้านพักอาศัยคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะอยู่ที่ตำบลบางสะเล อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ผู้ฟ้องคดีได้ดำเนินการแจ้งการครอบครองสิ่งปลูกสร้างล่วงล้ำลำน้ำแต่ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งซึ่งก็คือผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพัทยาพิจารณาแล้วไม่อนุญาตและได้มีคำสั่งตามหนังสือลงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้ทางผู้ฟ้องคดีรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างซึ่งเป็นโรงแรมแล้วก็รีสอร์ทดังกล่าว ซึ่ง ปลูกสร้างล่วงล้ำลำน้ำ ออกไปจากทะเลให้เสร็จสิ้นภายใน เก้าสิบ วันนับแต่วันที่ได้รับคำสั่งและคำสั่งตามหนังสือลงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้ผู้ฟ้องคดีรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างซึ่งเป็นบ้านพักอาศัยคอนกรีตเสริมเหล็ก ที่ปลูกสร้างล่วงล้ำลำน้ำออกไปจากทะเลให้เสร็จสิ้นภายใน หกสิบ วันนับแต่วันที่ได้รับคำสั่ง เนื่องจากเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ไม่สามารถอนุญาตให้ปลูกสร้างล่วงล้ำลำน้ำได้ ต่อมาผู้ฟ้องคดีได้มีหนังสือลงวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อุทธรณ์คำสั่งทั้งสองฉบับต่อผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง แต่ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งมีคำสั่งตามหนังสือลงวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แจ้งไม่รับคำอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีไว้พิจารณาเนื่องจากผู้ฟ้องคดียื่นอุทธรณ์พ้นกำหนดระยะเวลาอุทธรณ์ตามกฎหมาย ผู้ฟ้องคดีได้นำคดีมาฟ้องขอให้ศาลมีคำพิพากษาเพิกถอนคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งที่สั่งให้ผู้ฟ้องคดีรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างล่วงล้ำลำน้ำ ให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งหรือผู้ถูกฟ้องคดีที่สองซึ่งคืออธิบดีกรมเจ้าท่าพิจารณาอนุญาตให้ผู้ฟ้องคดีครอบครองและใช้ประโยชน์สิ่งปลูกสร้างทั้งสองแห่งดังกล่าว รวมทั้งเพิกถอนคำสั่งที่ไม่รับคำอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีไว้พิจารณา และให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งและผู้ถูกฟ้องคดีที่สองมีคำสั่งรับอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีไว้พิจารณา กรณีนี้ศาลปกครองสูงสุดพิจารณาแล้วเห็นว่า เป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งอยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง กรณีที่ผู้ฟ้องคดีฟ้องว่าคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง ตามหนังสือลงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และหนังสือลงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ให้ผู้ฟ้องคดีรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งปลูกสร้างล่วงล้ำลำน้ำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และขอให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าวนั้น เมื่อผู้ฟ้องคดีเป็นเจ้าของสิ่งปลูกสร้างที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งได้มีคำสั่งให้รื้อถอน ดังนั้นผู้ฟ้องคดีจึงเป็นผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหาย หรืออาจจะได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหาย โดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ อันเนื่องมาจากคำสั่งดังกล่าว และการแก้ไขความเดือดร้อนเสียหายของผู้ฟ้องคดีต้องมีคำบังคับของศาลตามมาตรา เจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่ง อนุหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง โดยเพิกถอนคำสั่งให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ล่วงล้ำลำน้ำ ผู้ฟ้องคดีจึงมีสิทธิฟ้องคดีในข้อหานี้ต่อศาลปกครองตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง อย่างไรก็ตามเมื่อปรากฏว่าคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งที่ให้ผู้ฟ้องคดีรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ล่วงล้ำลำน้ำเป็นการกระทำที่เกิดจากการใช้อำนาจตามกฎหมายของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่และมีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างผู้ฟ้องคดีกับผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งในลักษณะที่เป็นการระงับหรือมีผลกระทบกระเทือนต่อสิทธิหรือหน้าที่ของผู้ฟ้องคดีเป็นการเฉพาะเจาะจง จึงเป็นคำสั่งทางปกครองตามมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พศ สองพันห้าร้อย สามสิบเก้า โดยที่คำสั่งดังกล่าวมิใช่คำสั่งของคณะกรรมการหรือคำสั่งที่ออกโดยรัฐมนตรี เมื่อไม่มีกฎหมายกำหนดขั้นตอนการอุทธรณ์ภายในฝ่ายปกครองในกรณีดังกล่าวไว้เป็นการเฉพาะ หากผู้ฟ้องคดีเห็นว่าคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งที่ให้ผู้ฟ้องคดีรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างไร ผู้ฟ้องคดีจะต้องมีการยื่นอุทธรณ์ที่มีสาระสำคัญตามที่กำหนดไว้ในมาตรา สี่สิบสี่ วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ต่อผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่ทำคำสั่งภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่ผู้ฟ้องคดีได้รับแจ้งคำสั่งดังกล่าว และเมื่อได้รับแจ้งผลการพิจารณาอุทธรณ์แล้วหรือไม่ ได้รับแจ้งผลการพิจารณาอุทธรณ์ภายในเวลาที่กฎหมายกำหนดตามมาตรา สี่สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง แล้วแต่กรณี ผู้ฟ้องคดีจึงสามารถที่จะฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ เมื่อปรากฏว่าสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพัทยาได้ส่งคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งตามหนังสือลงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และหนังสือลงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ให้ผู้ฟ้องคดีรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ล่วงล้ำลำน้ำ โดยส่งไปที่ภูมิลำเนาของผู้ฟ้องคดี และปรากฏตามหลักฐานการนำส่งของไปรษณีย์ว่ามีบุคคลชื่อลอลิงระบุเป็นเจ้าหน้าที่ ซึ่งหมายถึงเจ้าหน้าที่ที่ลงชื่อเป็นผู้รับหรือรับแทน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งผู้ฟ้องคดีก็ยอมรับว่ามีการนำหนังสือดังกล่าวส่งและเสนอไว้ที่โต๊ะทำงานของผู้ฟ้องคดี กรณีจึงถือได้ว่าเป็นการแจ้งคำสั่งเป็นหนังสือ และถือว่าผู้ฟ้องคดีได้รับแจ้งตั้งแต่ในขณะที่หนังสือไปถึงคือวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามมาตรา หกสิบเก้า วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หากผู้ฟ้องคดีไม่เห็นด้วยกับคำสั่งดังกล่าว จึงต้องยื่นอุทธรณ์ภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่ง คือภายในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เมื่อผู้ฟ้องคดียื่นอุทธรณ์คำสั่งนี้ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงเป็นการยื่นอุทธรณ์เมื่อพ้นกำหนด สิบห้า วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่งทางปกครอง ดังนั้นการที่ผู้ฟ้องคดีนำคดีมาฟ้อง โดยมีคำขอให้ศาลมีคำพิพากษาเพิกถอนคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง ตามหนังสือลงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และหนังสือลงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเอ็ด ที่ให้ผู้ฟ้องคดีรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งปลูกสร้างล่วงล้ำลำน้ำดังกล่าว จึงถือว่าผู้ฟ้องคดีไม่ได้ดำเนินการแก้ไขความเดือดร้อนหรือเสียหาย ตามขั้นตอนหรือวิธีการที่กฎหมายกำหนด ก่อนที่จะนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง ดังนั้นศาลปกครองจึงไม่อาจรับคำฟ้องของผู้ฟ้องคดีในข้อหานี้ไว้พิจารณาได้ ดังนี้ตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง สำหรับกรณีที่ผู้ฟ้องคดีฟ้องว่าคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง ตามหนังสือลงวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ไม่รับคำอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีไว้พิจารณาไม่ชอบด้วยกฎหมายนั้น การดำเนินการพิจารณาอุทธรณ์ของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง ซึ่งเป็นฐานะเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งทางปกครอง ที่มีอำนาจพิจารณาในชั้นแรก ได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์ไว้ว่าหากเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งทางปกครอง เห็นด้วยกับคำอุทธรณ์ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน ก็ให้ดำเนินการเปลี่ยนแปลงคำสั่งทางปกครอง ตามความเห็นของตน ภายในกำหนดเวลา สามสิบ วันนับแต่วันที่ได้รับอุทธรณ์ แต่ในกรณีที่ไม่เห็นด้วยกับคำอุทธรณ์ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน ให้เร่งรายงานความเห็นพร้อมด้วยเหตุผลไปยังผู้มีอำนาจพิจารณาอุทธรณ์ ทั้งนี้ตามมาตรา สี่สิบห้า วรรคหนึ่งและวรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ดังนั้นเมื่อผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งไม่เห็นด้วยกับคำอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดี ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งก็จะต้องเร่งรายงานความเห็นพร้อมด้วยเหตุผลไปยังผู้มีอำนาจ พิจารณาอุทธรณ์ แต่ในกรณีนี้ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งกลับมีคำสั่งไม่รับอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีไว้พิจารณา อย่างไรก็ตามโดยที่คำสั่งไม่รับคำอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีไว้พิจารณาดังกล่าว เป็นการกระทำที่เกิดจากการใช้อำนาจตามกฎหมายของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่และมีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างผู้ฟ้องคดีกับผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง ในลักษณะที่เป็นการระงับหรือว่ามีผลกระทบต่อสิทธิของผู้ฟ้องคดี จึงเป็นคำสั่งทางปกครองตามมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง เมื่อผู้ฟ้องคดีเป็นผู้ได้รับคำสั่งโดยตรง ผู้ฟ้องคดีจึงเป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหาย หรืออาจจะเดือดร้อนหรือเสียหาย โดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้จากการที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งมีคำสั่งไม่รับอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีไว้พิจารณา และในการแก้ไขหรือบรรเทาความเดือดร้อนหรือความเสียหายของผู้ฟ้องคดี จะต้องมีคำบังคับของศาลตามมาตรา เจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่ง อนุหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง โดยเพิกถอนคำสั่งที่ไม่รับอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีไว้พิจารณา ดังนั้นผู้ฟ้องคดีจึงมีสิทธิ์ฟ้อง คดีต่อศาลปกครอง ในข้อหานี้นะคะตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองนั่นเอง และเมื่อผู้ฟ้องคดีไม่เห็นด้วยกับคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งที่ไม่รับอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดี ผู้ฟ้องคดีก็มีสิทธิ์นำคดีมาฟ้องต่อศาลเพื่อขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งดังกล่าวภายใน เก้าสิบ วันนับแต่วันที่รู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดีตามมาตรา สี่สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง เมื่อปรากฏว่าผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งได้มีคำสั่งตามหนังสือลงวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไม่รับคำอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีไว้พิจารณาโดยไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าผู้ฟ้องคดีได้รับแจ้งคำสั่งดังกล่าวในวันใด แต่เมื่อผู้ฟ้องคดีได้มีหนังสือลงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพัทยา ขอให้ระงับคำสั่งรื้อถอนจนกว่าคดีที่ศาลปกครองจะถึงที่สุดโดยแนบคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งตามหนังสือลงวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ไม่รับคำอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีไว้พิจารณามาด้วย กรณีจึงถือว่าผู้ฟ้องคดีได้รับคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง อย่างช้าที่สุดในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และในวันดังกล่าวถือเป็นวันที่ผู้ฟ้องคดีรู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดีดังนั้นการที่ผู้ฟ้องคดีนำคดีมาฟ้องต่อศาลในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีคำขอให้ศาลมีคำพิพากษาเพิกถอนคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งตามหนังสือลงวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ไม่รับคำอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีไว้พิจารณาจึงเป็นการยื่นฟ้องภายในระยะเวลาการฟ้องคดีตามมาตรา สี่สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง ศาลปกครองจึงรับคำฟ้องในข้อหานี้ไว้พิจารณาพิพากษาได้ การที่ศาลปกครองชั้นต้นมีคำสั่งไม่รับคำฟ้องไว้พิจารณาและให้จำหน่ายคดีออกจากศาลระบบความ ศาลปกครองสูงสุดไม่เห็นพ้องด้วยจึงมีคำสั่งกลับเป็นให้รับคำฟ้องของผู้ฟ้องคดีในเฉพาะข้อหาที่ขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้เพิกถอนคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งตามหนังสือลงวันที่ สิบเอ็ด กันยายนไว้พิจารณาและให้ศาลปกครองชั้นต้นดำเนินกระบวนพิจารณาต่อไปตามรูปคดีนะคะ กรณีตัวอย่างของคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะคะก็มีทั้งกรณีที่ศาลปกครองสูงสุดท่านได้กลับหรือว่าแก้คำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นซึ่งในกรณีดังกล่าวก็จะเป็นการพิจารณาใน ขั้นตอนตามกฎหมายหรือการพิจารณาคดีของศาลนะคะ ซึ่งจะเป็นเรื่องหลักๆที่อยู่ในพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองค่ะ ค่ะในวันนี้ต้องขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณคุณวาสนานิลเพชรค่ะ พนักงานคดีปกครองชำนาญการนะคะ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจากกันวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครอง สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน หนึ่งสามห้าห้า หรือสายตรง ศูนย์ ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ถึง ห้าเก้า และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ เพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลก สำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ